วันนี้เนี่ยพี่หวานอยากจะมารีวิวแอปที่ใช้ตัดต่อวิดีโอที่พี่หวานใช้อยู่นะคะ สามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับWaanJingJing มีจริงสอนจริงนะคะ วันนี้พี่หวานวางแผนแล้วนะคะ ว่าสรุปแล้วพี่หวานจะทำคลิปอาทิตย์ละสามคลิปเหมือนเดิมนะคะ ก็คือวันจันทร์กับวันศุกร์เนี่ยจะเป็นคลิปของการเก็บเงินนะคะ ส่วนวันพุธเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการสอนตัดต่อวิดีโอ หรือว่าการทำ YouTube เพราะว่ามีน้องๆเนี่ยถามกันมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะเพื่อจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังจะทำ YouTube หรือว่าต้องการจะตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ เอาไปส่งอาจารย์ เอาไปทำ YouTube เอาไปลง TikTok ก็สามารถทำตามกันได้นะ ในวันนี้นะคะพี่หวานจะมารีวิวแอปก่อนละกันนะคะ ในการตัดต่อวิดีโอนะคะ นั่นก็คือแอปที่ชื่อว่า VLLO ค่ะ พี่หวานไม่ขออ่านชื่อมันละกัน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะอ่านถูกหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดพูดด้วยชื่อนี้น่าจะสะกดกันง่ายกว่านะคะ เวลาไปค้นหานะคะ แอปนี้สามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ ซึ่งแอปนี้เป็นแอปที่เสียตังค์นะ ไม่แน่ใจว่าไม่เสียตังค์เนี่ย แล้วจะสามารถ render ได้หรือเปล่า เมื่อก่อนตอนที่หวานใช้ใหม่ๆอะค่ะ มันไม่เสียตังค์ก็ใช้ได้ค่ะ ซึ่งก็ไม่มีลายน้ำด้วย แต่ว่าอาจจะมีฟังก์ชันเพลง หรือสติกเกอร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่น้อยลงมาหน่อยใช่ไหมคะ หรือไม่สามารถใส่เพลงของตัวเองใส่อะไรลงไปได้นะคะ คือฟังก์ชันมันจะน้อยกว่าจริงๆ แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าน่าจะต้องเสียตังค์หมดแล้วนะคะ ก็จะมีรายอาทิตย์ รายเดือน แล้วก็รายปี แล้วก็ตลอดชีวิตนะคะ พี่หวานเป็นคนที่ใช้ตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าทำ YouTube นะ ก็เลยเลือกที่จะซื้อแบบตลอดชีวิตนะคะ แล้วปัจจุบันนี้ก็คือเอามาใช้แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ ไม่ได้กลับไปตัดต่อในคอมแล้วนะคะ ไม่ได้ตัดต่อในโน้ตบุ๊กแล้วนะคะ เพราะว่ามันสะดวกกว่าจริงๆ แล้วก็ใช้งานง่าย มีฟังก์ชันครบครันด้วยค่ะ ซึ่งหน้าตาแอปจะเป็นยังไงข้างในจะคุ้มไหมสำหรับการซื้อการจ่ายเงินมาใช้นะคะ ก็ไปดูในคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็เข้ามาที่แอป VLLO นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เวลาจะสร้างวิดีโอใหม่เนี่ยก็กดที่บวกได้เลย แล้วเราก็สามารถเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการตัดต่อนะ อันนี้หวานสมมติให้ดูนะคะ ซึ่งพอคลิกเนี่ยคลิปมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราสามารถดูได้
ค่ะมาพบกับหวานจริงๆมีจริงสอนจริงนะคะ
อ่ะเราสามารถดูได้ก่อนว่าใช่คลิปที่เราต้องการหรือเปล่า เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ เขาก็ให้เลือกนะคะ สามารถตั้งชื่อได้นะพี่หวานแนะนำให้ตั้งชื่อด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเซฟมันจะได้เป็นชื่ออันนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะได้เลือกไฟล์เวลาไปลงคลิปอะไรเงี้ยได้ง่ายๆ หรือว่าใครที่ทำ YouTube นะ ถ้าการที่ตั้งชื่อโปรเจกต์เนี่ยมันก็จะกลายเป็น keyword ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้เป็น keyword แฝงๆนะนี้บอกเคล็ดลับนิดนึงเนาะ ส่วนสามารถเลือกอัตราส่วนจอได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราจะไปทำ YouTube เนี่ยเราก็เลือกอันนี้ก็เลือกได้ว่าเราต้องการขนาดประมาณไหนนะ เลือกโหมดเนื้อหาได้จะพอดีหรือเอาตัดด้านข้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่พี่หวานก็เลือกพอดีนะ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ได้เลยค่ะ เนี่ยพอสร้างโปรเจกต์มามันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้พี่หวานจะรีวิวให้คร่าวๆก่อนนะ ยังไม่ได้สอนทำอะไรมากมายนะคะ พี่หวานว่าแอปนี้มันเหมาะมากๆ มันครบครันเลยนะคะ ฟังก์ชันแรกนะคะก็คือเสียงนั่นเอง สามารถใส่เพลงได้นะคะ ซึ่งเพลงเขาก็แบบมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ให้เลือกเยอะมาก เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งเพลงของในแอปนี้ไม่ผิดลิขสิทธิ์ของ YouTube ด้วยนะ พี่หวานลองใช้แล้วนะคะ สามารถเอาลงใน YouTube ได้นะ มีให้เลือกเยอะมากมายนะคะ หรือว่าใครที่ต้องการจะใส่เสียงเองก็ได้นะคะ ไปหาเสียงเพลงจากใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เอามาใส่ได้นะคะ ก็เลือกที่โฟลเดอร์ของฉันเนี่ย มันก็จะมีเสียงที่เราโหลดมาเนี่ย เอามาใส่ได้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะคะ เสียงเอฟเฟกต์ก็มีเยอะมาก เดี๋ยวเปิดให้ฟัง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เสียงเอฟเฟกต์ แล้วก็เสียงพูดนะคะ ก็คือเราสามารถอัดเสียงของเราได้นะคะ เผื่อใครอยากจะทำแบบ TikTok และแบบต้องพากย์อะไรเงี้ย ก็ใช้ตรงนี้ได้เลย เราก็สามารถอัดเสียงของเราได้นะคะ ฟังก์ชันต่อมาคือสติกเกอร์ สติกเกอร์พี่หวานชอบมากๆ เพราะว่าปกติเวลาพี่หวานตัดต่อในคอมมันไม่มีสติกเกอร์ให้นะคะ ถ้าเกิดจะใส่อะไรลูกเล่นเนี่ยมันต้องไปหาเอง ซึ่งก็ค่อนข้างยุ่งยากเนาะ ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่านะ ก็อันนี้เขามีมาให้เลยเห็นไหม เนี่ยปุ่มกด Subscribe ใช่ไหม แล้วก็มีให้ปุ่มกดไลค์ มีเอฟเฟกต์แบบเนี่ยดาวกระจาย เดี๋ยวให้ดูไปพร้อมๆกันไปเลยนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับ WaanJingJing มีจริงสองจริงนะคะวัน
เห็นไหม คือแบบชอบมาก แล้วก็เขาก็มีกรอบให้ด้วย อ่า กรอบนะคะ ก็สามารถใส่ได้แบบเวลาทำ intro หรือว่าเอาไว้ทำแบบเขาเรียกอะไร preview อะค่ะ ก่อนที่จะเข้าคลิปอย่างเงี้ย การใส่กรอบก็เป็นการเน้นให้คนดูรู้ว่าแบบอันนี้คือแบบไฮไลท์ที่เราเอามา
วันนี้พี่หวานจะมาเป็นกำลังใจวันนี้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 พี่หวานวันนี้พี่หวานจะมาเป็นกับวันนี้วันนี้วันนี้พี่หวานจะมาเป็น
เนี่ย เนี่ยการมีกรอบมันทำให้แบบเน้นคนดูว่าแบบนี้คือไฮไลท์อะไรอย่างงี้นะคะ ทำให้ดูคลิปมีอะไรอะไรมากขึ้น มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถใส่ template ได้ template คือนี้
ลงนะคะ แต่พี่หวานอยากจะมาเป็นกำลังใจลงนะคะลงนะคะลงนะคะ
เคยเห็นใช่ไหมว่าเวลาเราทำ YouTube บางทีบางช่องมันจะมีแบบตัวตกใจวิ่งๆอย่างนี้ออกมา ซึ่งอันนี้ก็สามารถทำได้ดีมากๆเลยนะคะ และฟังก์ชันถัดมานะคะก็คือใส่คำพูดตัวอักษรนะ สามารถพิมพ์ได้ พิมพ์ตัวอักษรอย่างเงี้ยได้นะคะ เลือกรูปแบบตัวอักษรได้เลยนะคะ ค่อนข้างดี แล้วก็ใส่พวก แบบนี้ได้เผื่อเผื่อเวลาเราแบบจะใส่อะไรเน้นให้คนดูดูเงี้ยเราก็สามารถใส่ได้คือค่อนข้างที่จะครอบคลุมในการใช้งานนะคะ ฟังก์ชันถัดมาก็คือ พี ไอ พี นี้นะคะ ก็คือสามารถใส่รูปทับไปได้หรือคลิปทับไปได้เลยนะคะ อย่างเช่นสมมติที่อยากจะใส่รูป โลโก้ อ่ะ อุ้ย ใส่โลโก้แบบก็ย่อนิดนึง แล้วก็ แล้วก็ลาก มาก็เป็นโลโก้ แล้วก็เอาไว้ถึงสิ้นสุดอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใส่โลโก้ ใส่รูปซ้อน เราต้องการคำอธิบาย เราอยากให้เขาเห็นอะไรรายละเอียดเพิ่มเติม เราก็ใส่รูปได้ หรือจะใส่เป็นคลิปวิดีโอซ้อนกันก็ได้ เนี่ยเห็นไหม ใส่คลิปวิดีโอซ้อนกันได้นะคะ ฟังก์ชันถัดมาคือฟิลเตอร์นี่พี่หวานชอบมาก บางทีแบบเราต้องการให้ดู soft ดูฟิลเตอร์ดูดี
ค่ะค่ะมาพบค่ะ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 มาพบกับหวานจริงๆมีจริง
เห็นไหม เราสามารถใส่ฟิลเตอร์ให้กับคลิปได้นะคะ ใส่เป็นเอฟเฟกต์ต่างๆได้ อย่างเช่นเราต้องการภาพเก่าๆ
ค่ะมาพบกับหวาน
อ่า
ค่ะมาพบกับหวานจริงๆ
หรือ เราต้องการแบบแบ่งให้เราเป็นสองส่วน
ค่ะมาพบกับหวานจริงๆมีจริงสองจริงนะคะ วันนี้พี่หวานจะมาเป็นกำลังใจน้องๆนะคะ ให้อดทนต่อ
หรือเราจะทำเป็นภาพโมเสสก็ได้ เป็นแบบเซ็นเซอร์ค่ะ เนี่ย สมมุติเราต้องการเซ็นเซอร์หน้าตัวเองไม่ให้ใครเห็น เราก็ มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ทำได้ คือค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับแอปตัดต่อวิดีโอ คือถ้าเกิดน้องๆลองใช้เองเนี่ยมันง่ายมากๆค่ะ พี่หวานว่ามันคุ้มกับการลงทุนซื้อแอปนะคะ อันนี้พี่หวานซื้อแอปนะคะ เป็นแบบ ตลอดชีวิตนะคะ ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเกือบๆแปดร้อยนะคะ
สรุปก็คือแล้วแต่การใช้งานนะคะ พี่หวานว่าคุ้มนะ ถ้าเกิดสมมติน้องๆอาจจะใช้ในการตัดต่อเพื่อเรียนเพื่อส่งครูเนี่ยก็อาจจะซื้อระยะเวลาน้อยๆนะ พี่หวานไม่แน่ใจว่ามันมีรายวันรายสามวันหรือเปล่านะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาค่อยๆสอนใช้ทีละฟังก์ชันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะคะ ที่กำลังมองหาแอปในการตัดต่ออยู่ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย